บอกนะเออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาล่ะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผมฮัน และในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ห้ากันแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งใน part ที่ห้านี้เนี่ย <laughs> มีคนถาม ซึ่งใน part ที่ห้านี้เนี่ย อย่าถามว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ ซึ่งถ้างงว่าที่นี่คือที่ไหนก็เดี๋ยวพาไปดู ง่วงเหรอ คุณแฟนง่วงเหรอ นี่ครับคุณดู ที่นี่ก็คือหมู่บ้านที่เราเจอกันใน part ที่สี่นั่นเองนะครับ ซึ่งเราทำการย้ายบ้านมาตั้งถิ่นฐานอยู่แถวนี้ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยมัน อุดมสมบูรณ์กว่ามี creeper ด้วย เอาตายไปแล้ว เราจะใช้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยในการทำฟาร์มต่างๆเยอะเลยนะครับ ทั้งฟาร์มเหล็กใน part หกทำแน่นอนฟาร์มฟาร์มเหล็กเนี่ยทำแน่นอน ฟาร์ม monster ฟาร์มวัว ฟาร์มแล้วก็ว่าไปอ่ะแต่ท้ายหมดเลยแถวเนี้ยเพราะมันโล่งมากคนดูดูดิ ดูดิมันโล่งแค่ไหนอ่ะ โคตรโล่งฝั่งนู้นก็โล่ง ส่วนเศษที่อยู่ๆเราก็ตัดมาแถวนี้เลยเพราะว่าผมเนี่ย ไฟล์คลิปเสียตอนผมอัดอีกแล้ว ไฟล์มันเสียไปอีกแล้วเหมือน part สองเลย คือไฟล์มันเสียไปสองรอบแล้ว หัวเสียมากเลยเว้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ซึ่งตอนนี้ผมจะให้แฟนผมเนี่ยเป็นคนสร้างบ้านส่วนผมก็ตัดไม้มาให้นางละ นี่ แล้วก็มีไม้โอ๊กด้วย อยู่ไหนวะ จะตัดไม้โอ๊กมากี่อันเนี่ย หยุดหาได้แล้วเธอ งั้นเดี๋ยวปลูกต้นไม้แถวนี้แล้วเดี๋ยวเขาไปจัดการชาวบ้านในหมู่บ้านก่อนก็แล้วกัน
ออกไปไกลๆมาปลูกอย่างนี้
ก็ปลูกไกลแล้วไม่ได้ปลูกใกล้สักหน่อย
เนี่ย ไหนที่ปลูกอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยแบล็กบูฮะ
พวกเอาอะไรอยู่เยอะมากในของเขาไม่ใช่
ออบเดียน เอ่อ อะไรวะเนี่ยแถวนี้ อืม obsidian อยู่ไหนอยู่นี่ อันนี้มา เรามีขนแกะเยอะแค่ไหนอะเธอ มีสอง มีสิบเอ็ด เอามานี่ เราขาดสีขาวอ่ะ เอากระดูกมาใช้ก็แล้วกัน
เออหาสีขาวไหมก็ไปหาสีมาย้อมก็ได้หรือเปล่า
ก็ใช่ไงใช้กระดูกทำได้นี่ไง
โอ้ยดอกก็มี
ขี้เกียจเดินหาเว้ย
อยู่ข้างหน้านี่ก็มี
เอาละไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เออ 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 ไม่ได้
ว่าความค้างนี่มันอะไรกันเนี่ย ทำเตียงมาเยอะๆเลย เดี๋ยวเขาขอไปล่าแกะไปนึงนะ เขาต้องทำเตียงแบบเยอะมากๆ
อ่าแล้วเรา
แฟนผมหาจนจะกินผมเข้าไปทั้งตัวได้แล้วอะ <laughs>
อ่า
เอาละชาวบ้าน เราจะให้อะไรพวกนายดีล่ะ อืม เดี๋ยวเอาไปปลูกด้วย
อ๋อคืออาชีพที่มีอยู่ มีเป็นจริงๆโอเค อ่าได้ งั้นเอาเป็นตัวที่มันแบบสร้างไอ้สมุดเวทได้อะยิ่งดีเลยจะได้ไม่ต้องไปหาในเมืองในเหมือง
อันนั้นต้องไว้ทีหลังเพราะว่าเราต้องไอ้นี่ซะก่อน
บาง เออบางตัวจะเจอตัวแบบไอ้ที่มันเป็นมีนิ่งๆอ่ะดีสุดๆเลยก็ชอบดีอะนะ
อันนั้นเขาทำแน่นอนเว้ย
นิ่งๆอยากได้
เขาถึงบอกว่าเขาต้องการกระดาษเยอะๆไง ต้องการหนังวัวต้องการกระดาษเพื่อทำอย่างนี้นี่แหละ เราต้องใช้ของแรกเว้ย จะ
เออเออเออ น่าจะเธอจะได้ได้ น่าจะโอเคอยู่อะ เอ้า อ๋อร้อนเหรอ อ่าดิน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  อ๋อ
โอเคครบแล้วเดี๋ยวไปแบ่งชาวบ้านกัน เอาไป
โอ้ย
โยนไปเลยครับ โยนไปให้ชาวบ้านเอาเยอะๆเลย เฮ้ยไอ้นม นม ไปนี่ โอ้มันเดินหนีอ่ะ
โอ้ย
เอาชนะครับ เอาไปครับ เอาไปเอาไปชนะ
ทำเอาใหม่
ยิงด้วย เอาไป
เรามาถอดดินออก
เอาไป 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 เอาไปให้หมดพวกนี้ โอเค
ก็บอกกันมาว่าของที่เราของที่เราจัดเนี่ยมาเต็มหมดเลย ไม่ได้บอกเขานะ แล้วก็ protection fire กับเอ่ออะไรนะ protection โอ้โหโคตรดี เดี๋ยวรอมีเพชรเพชรแบบ ไป เอาไปทำ
โอ้ยทำไมชาวบ้านมันมากองแถวนี้เต็มเลยวะเนี่ย โอ้ยชาวบ้านพ่อรักต่อหน้ากันเลยว่ะ เอาไปเยอะๆเพื่อนเอาไปเยอะๆเราออกลูกหลานมาเยอะ
ว่าถ้า ถ้า
ๆเราต้องการชาวบ้านจำนวนมาก
เอ่อเอาของเราเป็นข้าวที่เราตั้งไว้นะ เราตั้งมายี่สิบก็ปั๊มไปยี่สิบเนี่ย
เขาต้องมานั่นตัดแครอทนู่นนั่นแล้วมาให้ชาวบ้านมัน จูจีจุ่มจิ๋มกันอะ โอเคตอนนี้เริ่มเยอะละ ก็ขยายพันธุ์ชาวบ้านไงนี่เอามาละหนึ่งคน
โอ้ย
โอ้ยคนนี้ก็เอาว่ะ
บอกเลยว่าอยากตอนมีกระตีเล่นด้วยบอกเลยว่าเราสู้ไม่ไหวหรอก
จูจีกันเต็มเลย จูจีกันเต็มเลยอ่ะเธออยากเห็นป่ะเห็นชาวบ้านจูจีกัน
เห็น
โอเคได้ฟางข้าวมาเยอะพอแล้วเดี๋ยวฟางข้าวไปแบ่งให้ชาวบ้านต่อ ไหนตอนนี้เป็นไงกันบ้างในหมู่บ้านหลังนี้ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นไงบ้างเอ่ย อืม ทุกอย่างดูดี ต้องเป็นไอ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องอุดรูตรงนี้แหละเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านตกลงไปเพิ่ม
เดี๋ยวเรามาเช็คที่หมายของ
ปล่อยถ่วงน้ำตายไปเลย ชาวบ้านไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
แต่สร้างต่อตั้งแต่สร้างใหม่ๆในมาครับมาออกแบบนะ ตกใจตั้งแต่เรียก อะไรนักหนาเป็นข่าวเป็นเรื่องเหมือนกันเลย
เอาล่ะตอนนี้เขาต้องปกป้องหมู่บ้านแล้วแหละเพราะว่ามันมืดแล้วแล้วไฟแถวนี้มันก็โคตรมืดเลย
ไม่นอนก็เดี๋ยวเตรียมมาปะ
แต่ไม่ไฟแถวมัน ถึงก็จะแค่ไหนแต่มืดแต่ที่เกิดการตามไป ให้ได้ต้องมีเราต้องพยายามเนี่ย ไม่รู้สิ เราเชื่อว่าเขาจะดูแลชาวบ้านเยอะเกินจนลืมตัวเองอยู่ข้าวเลยวิ่งไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะมีไม่มี อืม ไม่มีตัวขาป่ะ โอ้ชาวบ้านนอนเรียงเต็มเลยเติม นี่ชาวบ้านชาวบ้าน น้องว่านี่ปึ๊บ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 โอเคขอมันเงี้ยหน่อยไม่ไหวแล้วจะอยู่ไป เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ ต้องการทั้งหมดชาวบ้านเลย ไม่ต้องอะไรดี อีซอมบี้เต็มเลย โอเคเนี่ยปากไฟสว่างพอละ ที่เหลือก็ปล่อยชาวบ้านมันนอนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามา แจกอาหารให้มันต่อ อาใช่ไว้ผสมพันธุ์วัวหน่อยก็แล้วกัน วัวมานี่ เอาไปเอาไป
ว้าว ซอมบี้ถือดาบ เป็นช้างกันด้วย วายช้างกันด้วยอ่ะสองตัวนี้
ขอให้มัน drop นะ อุ้ยน้องเขียวสามตัวใหม่ก็ หนีด่วนเลยขอไม่สู้ เดี๋ยวพาไปเมียดีกว่า เมีย เอาของมาฝาก
อ๋อ เดี๋ยว มาทางนี้ทางนี้ไม่ว่าเลย
เอาน้องเขียวสามตัวมาฝาก ไม่สี่ตัวละ ผู้เล่นผู้เล่น ได้ไหวไหมนะกำลังไปช่วยโอเคไม่ต้องละมานอนกัน
โอเค ไม่โอเค
ปิ้ง
โอเค
เขาวิ่งติดพิษมาเลยเหรอ เดี๋ยวเขาขนมปังไปให้ชาวบ้านก่อน
ตาย โอ๊ย
เอาอาหารไปให้ด้วยเธอมีของกินปะเนี่ย
เออ
มีของกินไหมเนี่ยเธอ
มีเขามีเขามีพร้อมทุกอย่างอ่ะเขาสร้างบ้านเขามีครบแล้วเลยไอ้อาหารเนี่ย
โอเคงั้นปล่อยไป
เดี๋ยว ฝากมา
หืม
ฝากของ
ฝากของฝากอะไรวะ
นักสองหมู่บ้านมีตัวเอกด้วยนะเด็ก
อ่าใช่ตอบแรกออกมา ใช่ใช่แต่มันใช้โคตรเยอะนะต้องใช้สามสิบสองอันเนี่ยทีแรกได้
มันยากด้วย
ก็มันเป็นของหาง่ายไง
อ๋องั้นจับเป็นซอมบี้นะ
เป็นของหาง่าย
อ๋อจับทำเป็นซอมบี้นะ
ค่อยทำเรายังไม่มียานั่นเลยยาวิกเนต มันต้องใช้ยาด้วย มันทำมาจากลูกตา
ไปซอมบี้
ลูกตาแมงมุมที่เราใส่น้ำตาลกับเห็ดอะไรสักอย่างผสมไปมั่วๆนั่นแหละ
รู้หยิบรู้สินค้าแล้วกันไม่ต้องบอกด้วย
มาขโมยฟางข้าวในนี้ ไม่ได้ว่ะมันกินไปแล้ว งั้น โอเค ขนแกะมีอันเดียวด้วยสิ อืม อย่าหนีออกมานะลูก เฮ้ยเพื่อน เอาไป แล้วก็เองด้วยชาวบ้านชาวนาทั้งหลาย
แต่อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ถ้าเกมมันเห็นของฟิสิกส์ได้ขนาดนี้นะ แล้วชีวิตจริงจะขนาดไหนออกเนื้อออกเนื้อแบบออกเนื้อวัวไปตีติดแล้วได้ ต้องเห็นของฟิสิกส์ขนาดไหนวะเนี่ย อ้าวสุดสุด อืมอืม
เฮ้ยมันพ่อดักต่อหน้าต่อตาอีกแล้วอะ
รู้จริงๆรู้ว่าอยากรู้ว่าไอ้นั่นมันทำยังไงนะ จะต้องมีอะไรบ้างวะเนี่ย ไม้เหรอ เออไม้ก่อน ซื้อหาไม่เจอซื้อ ไอ้
มานั่งขยายพันธุ์ชาวบ้านแบบรัวๆเลยจังหวะนี้
อยากรู้ว่าไอ้ตัวนั้นมันสร้างยังไงเนี่ย
ตัวนั้นตัวไหน
เออกล่องเป้าอ่ะมันเป็นรูปของกล่องธนูอ่ะ
กล่องธนู
กล่องที่กล่องรูปธนูอ่ะ
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวช่วยทำให้เป็นหนึ่งขอเวลาแจกจ่ายอาหารให้ชาวบ้านก่อน ไป เอาไปสิ เอ้ยเอาหมดเลยเหรอ โอเคน่าจะเยอะพอแหละ แล้วก็ปล่อยให้เวลามันทำงานของมันไป อ่าใช่ เจ้าหนุ่มสองคนตรงนั้นน่ะ ไอ้นายน่ะมานี่ เอาไป เอาไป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 
อ๋อรู้แล้วทำยังไง โอ้ยนี่อ่ะ อ่ะ อ่ะ ชิบหายแล้ว
ไปโอเคแล้วก็นาย
โอ้ยจะไปหาปวดเลยเนี่ย
ได้นั้นซอมบี้
โอ้ย
ได้แล้ว โอเคเขาแจกจ่ายข้าวกับขนมปังจนหมดเกลี้ยงเลย ชาวบ้านมันก็น่าจะเยอะพอสมควรแล้วแหละตอนนี้
จะเปิดเปิดทองที่ จะปลูกไว้ยังไงนะ
อ่าไป เข้ามันฝรั่งไปแจกจ่ายไปนึง
เนี่ยเขามาเนี่ยเขามาปัญหาเลยแต่เขามาเนี่ยเขามา
เลยเขามาเลยเขามา
ไปไหนวะ
เนี่ยมาแล้วตัวนึง ไม่ใช่ตัวนี้
หัวนะ
มันมาหาที่ปรุงยา มันไม่ได้มาหาไอ้นั่น
โอ้ โหพ่อค้าเดี๋ยวดูซิ อืม แอมโม หนึ่งอันได้ ลูกธนูสิบหกดอก จับมือไปทำเป็นเอาทดลองได้ไหมเนี่ย เล่นถึงขาเลยบอก
เข้ามาเอาสิชาวบ้าน มาเยอะๆมาเยอะๆ
โอเคตอนนี้ลูกค้าตัวนี้สำคัญแต่อย่างน้อยอย่าเอาไปให้มันไปทำซอมบี้เลยกู อืม ปฏิเก๋อ ไม่เดี๋ยวค่อยเข้าไปอ่ะไม่ได้ ไม่
เธอมีกระดูกไหม
ไม่
ไม่มีเลยเหรอโอ้ เธอสร้างมาไปก่อนนะเดี๋ยวเขาจัดการนี้ให้
เขาก็ไม่เข้าใจทำไมเธอถึง ทำไมเธอถึงปลูกต้นไม้แบบนั้น
ไม่รู้ เอ่มเขาลืมไปแล้วว่าเขาจะมาเอาอะไรอ๋อใช่ จะทำโฮนี่หว่าเอาโฮไปใช้ อืมแล้วก็กระดูกเยอะๆเลย กระดูก มีอีกปะ อืมไม่มีแล้วเหรอ
บอกเลยว่า ส่วนการปลูกต้นไม้เขาในเขตที่นี่บอกเลยว่าขึ้นไปนู่นบนสวรรค์ได้เลย โอ้ย เกี่ยวกับไปไปก็เลย
ขอเป็นโครงสร้างให้คนดูได้เห็นก็ยังดี ขอแบบ
ใจเย็นจ้า
แค่โครงสร้างบ้านน่ะ ก็ยังดีแล้วเธอ
ไม่ใช่แต่ก่อนแต่ไม่พูดภาพพูดแบบนี้ ก็ถกดี ชอบปรับนี้ที่มันต้องเล่นด้วย
โอเคไปแจกชาวบ้านต่อ
อ๋อ
เอาไป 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 เอาไปเยอะๆๆๆเอาไป เอาไป เอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆไอ้พวกชาวบ้าน เอาไปหมด ไม่น่าพอ คนดูแฟนผมใกล้แปลงร่างแล้วว่ะ จะแปลงร่างแล้วเหรอเธอ เป็นไรเนี่ย เออ ยังไม่พอว่ะ
มีกองด้วย ต้องเอามาใส่เราเราอันนี้จะเรียกคุย ป่วยมีวิตามิน ไปต้องกินของเอง เออ
อืม
ด้วย
เสียดายใช่ว่ามันเผาไม่ได้อะ รอได้วะ เอาไม่ได้ น่าเสียดายนะเนี่ย
แต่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 ฮะ โอ้ย
ว่าแต่ฟางข้าวหมดแล้วเหรอที่นี่เนี่ย ไม่มีฟางข้าวเหลือแล้วเหรอ
นี่แสนเศร้าที่ฉันต้องทำอะไรแบบนี้เออ ก็อยากอยาก ก็อยาก ก็อยากโทรหาช่างสร้างบ้านของเธอ
<laughs> สร้างไปเถอะนะ เดี๋ยวมีรางวัลไปให้ครับ
เฮ้ยไม่เชื่อ
เอ้ยมีให้จริงๆรางวัล
ขอเป็นรางวัลที่จับถือได้รางวัล
เอ้ยลูกชาวบ้านจะวิ่งเตะเตะมาไกลทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็อันนี้หรอก
มันนึกว่า
โอ้วิ่งไปนู่นเลย โอ้โห
ถ้าไม่อยากให้มันวิ่งไปไหนไกลก็เอาไม้กั้นเนี่ยเอาหินมากั้น
เออปล่อยไว้งั้นแหละเดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมาในเตียงเองของมันของมันนั่นแหละ
โอ้หิน รถที่ไม่รถที่ไม่สามารถเอาไม่ไม่สามารถข้ามได้ก็ข้ามบล็อกบล็อกบล็อกกอมันจะข้ามไปได้
สั่นกระดิ่งมันก็กลับมาหมดแล้วสั่นกระดิ่ง
เอาว่า
มันกลับไปหาเตียงของมันถ้าสั่นสั่นกระดิ่งอะ
เออล็อกล็อกหมดเลย จะไม่ต้องไปไหนไกล
ลูกชาวบ้านเต็มเลยตอนนี้ เด็กเต็มไปหมด น่าจะพอสำหรับการทำฟาร์มหรือมั้ง มันต้องใช้ชาวบ้านยี่สิบคนขึ้นไปอะในการทำฟาร์มเหล็ก จะสร้างบ้านตรงนี้เหรอ
ไม่ว่าเห็นเขาดิ
อ้าวเห็นมาขุดดินอยู่ไงหน่อยทำตรงนี้ อืม อ๋อเนี่ยมีอ้อยเพิ่มตรงนี้ เอามาทำกระดาษให้หมดเลย ทำกระดาษ แล้วก็หนังวัวอยู่นี่ ได้ชั้นวางมาเจ็ดชั้นว่ะ เก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน โอเค น่าจะได้พอแค่นี้แล้วแหละสำหรับวันนี้ เดี๋ยวขอไปวางของคืนให้ชาวบ้านก่อน เอ้ยไม่ต้องหรอก ไว้ตรงนี้แหละ โอเคเธอ เมื่อละ มานอนก่อน มานอนก่อน มานอนเร็ว
เฮ้ย ก่อนน้ำเข้า
อ่า ช่วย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  มีหกบล็อกพอดีอ่ะ เดี๋ยวเข้ามาปักเพิ่มให้ เอ้ยไม่ต้องปักหรอโอเค มานอนก่อนเร็วเสร็จยังเนี่ย จะให้รางวัลแล้วเนี่ย
มันจะบอกเองนะแต่ไม่ต้องเย็บสวนแล้วใช่ไหม
อืม creeper ระเบิด <laughs> ไอ้มานอนเร็วจะได้จบ part
โอ้
ยาวโอเคนี่เธอรางวัลของเธอ มารับไป
โอ้
รางวัล
ไปสร้างบ้านเองนะ
<laughs> เฮ้ยมันก็รางวัลมันหายากนะไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น
ไม่เฉียดไม่
<laughs> โอ้ยน้องเขียวเต็มเลยเดี๋ยวเคลียร์ก่อน อุ้ย เอาล่ะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่านี่เป็นเวลาที่พอสมควรแล้วแหละในการ จะเรียกว่าสร้างบ้านได้ไหมคนดู ดูมองหน้า ไม่น่าได้แหละ ขอเอาเป็นว่า อืม ในการย้ายถิ่นฐานกันละกัน ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามและกดไลค์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ